สวัสดีค่ะชาวราศีเมษขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนเกิดของคุณเมษายน 2568 นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดกับชาวราศีเมษกันบ้างการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอให้ชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้รับพลังงานด้านดีรับพลังงานด้านบวกกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีไพ่ Universe บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษี108 องค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวเมษด้วยเถิดค่ะ สาธุ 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 เราจะมาเปิดไพ่ Universe กันก่อนเลยนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมษนะ การงานการเงินความรัก ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่อเสียงเงินทองอำนาจวาสนาบารมีนะคะ บริวารนะ เพื่อนฝูงของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนเกิดของคุณนะคะ ชาวราศีเมษในตำแหน่งแรกของคุณนะคะไพ่ Universe ชาวราศีเมษ นะคะ คุณน่ะเป็นคนที่เคยเจ้าชู้มาก่อน ชาวราศีเมษนะคะ มีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยสมัยวัยรุ่นหรือสมัยแบบว่ายังวัยละอ่อนน่ะนะคะ หรือว่าวัยทีนนะ ชาวราศีเมษค่อนข้างมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่มีแฟนเยอะ อาจจะเจ้าชู้อะไรมาก่อนนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นคนสงบเสงี่ยมนะ แล้วก็เป็นคนถอดเขี้ยวถอดเล็บมาแล้วนะคะ หรือใครบางคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ ลงหลักปักฐานแล้วก็ได้ หรือว่ามีคนคู่ครองคนรักที่รักคุณอย่างจริงใจนะคะ คุณก็พร้อมที่จะ จริงใจพร้อมที่จะน่ารักแล้วก็เป็นคนดีสำหรับเขา นะคะชาวราศีเมษนะช่วงนี้คุณถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้วเป็นคนน่ารักนะคะ เคยเป็นเสือมาก่อนเคยเป็นเสือเคยเป็นอะไรมาก่อนเดี๋ยวนี้น่ารักละเป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่ อ่อนโยนนะคะเป็นคนที่น่าทนุถนอม นะคะจากคนเคยเป็นเสือก็กลายเป็นแมวเชื่องๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวราศีเมษนะตัวตนของคุณนะคะ ในช่วงเดือนเกิดนี้ นะแสดงถึงความเป็นตัวตนของคุณนั่นเองนะคะชาวราศีเมษหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมานะคะในตำแหน่งบริวาร พ่อแม่วงศาคณาญาติลูกเต้าสามีภรรยาสังคมที่ล้อมรอบตัวตนของคุณนะคะลูกน้องลูกจ้างนะ คุณได้ไพ่อะไรลัคกี้โอ้ชาวราศี เมษนะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่ในสายตาของบริวารคุณในสายตาของลูกน้องลูกจ้างเนี่ยเขามองว่า เขาโชคดีที่สุดที่ได้มีเจ้านายอย่างคุณมีลูกอย่างคุณ นะคะมีลูกที่ดีอย่างคุณมีสามีที่ดีอย่างคุณนะคะ ชาวราศีเมษนะคุณเป็นคนที่ลัคกี้มากๆนะในช่วงเดือนเกิด นะคะ คุณอาจจะได้โชคลาภจากบริวารได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทางกลับกันก็คือว่าบริวารก็มองว่าเขาโชคดี ที่มีสามีมีแฟนมีเจ้านายอย่างคุณมีเพื่อนอย่างคุณนั่นเองนะคะชาวราศีเมษนะในทางกลับกันคุณก็จะมีโชคลาภจากบริวารให้โชคให้ลาภคุณด้วย ชาวราศีเมษนะคะแล้วในช่วงเดือนเกิดของคุณนะคุณเป็นคนคิดดีทำดีนะมี attitude ที่ดีมี mindset ที่ดีมันจะดึงพลังงานบวกเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน นะคะชาวราศีเมษนะในตำแหน่งบริวารนะคะ บริวารเขาก็มองว่าเขาโชคดีนะ ที่มีเจ้านายอย่างคุณมีแฟนอย่างคุณมีเพื่อนอย่างคุณเช่นเดียวกัน ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิดสุขภาพร่างกาย ของคุณนะในช่วงเดือนเกิดนี้คิดอะไรอยู่นะ ชาวราศี เมษชาวราศีเมษ นะคะคุณอาจจะคิดว่าคุณกำลังจะไปแก้บนก็ได้ นะคะกำลังคิดว่าจะไปแก้บนนะคะหรือว่าเคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้กำลังจะไปแก้คิดจะไปแก้บนหรือว่านึกออกก็ได้ นะคะหรือคิดว่าเอ๊ะบนอะไรไว้ต้องไปแก้ บนอะไรไว้ขออะไรไว้สำเร็จแล้วไปแก้ นะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะฝัน เห็น นะคะในสิ่งอะไรบางอย่างแล้วก็ดลจิตดลใจให้คุณไปแก้ไขให้คุณไปแก้บนให้คุณไป ถอนคำที่แบบว่าคุณเคยบอกไว้แล้วจะให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวราศีเมษนะก็ไปทำบุญทำทานในช่วงเดือนเกิดนี้นะคะจะเป็น นิมิตหมายที่ดีสำหรับคุณนะคุณอาจจะคิดกำลังจะไปแก้บนกำลังจะไปทำบุญอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะชาว ราศีเมษนะ แล้วในช่วงนี้คุณคิดอะไร ใบนี้นะคะคุณคิดอะไรมันจะเป็นอย่างที่คุณคิด นะขอให้คิดดีนะคะจะเป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้นสำหรับคุณในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งเดชอำนาจวาสนาบารมีความมีชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ชาว ราศีเมษนะคะไพ่ใบนี้คือไพ่เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆนะคะทำตามที่ทำไหว นะคะ ชาวราศีเมษนะเรื่อยๆทำตามที่ทำไหวนะคะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนะคะบางครั้งก็อาจจะเหนื่อยๆได้ด้วยนะบางครั้งเหนื่อยๆบางครั้งปล่อยเกียร์ว่างด้วยก็ได้นะคะชาวราศีเมษนะอาจจะงานเยอะงานล้นนิดหนึ่งในช่วงนี้นะคะก็อยากจะผ่อนคลายอยากจะรีแลกซ์นะหรือในช่วงนี้คุณอาจจะขอพักร้อนก็ได้ นะคะในช่วงเดือนเกิดของคุณไพ่ใบนี้คือ รีแลกซ์พักร้อน vacation ได้หมด นะคะชาวราศีเมษนะอาจจะมีการ พักร้อนเกิดขึ้นหรือว่ามันตรงกับในช่วงวันหยุดยาวก็ได้ คุณอาจจะแบบว่า รู้สึกแบบ ไม่ค่อยมีกำลังแรงใจในเรื่องของการทำงานก็ได้ในช่วงเดือนเกิดเพราะว่ามันจะมีหยุดยาวที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะก็ทำให้คุณแบบอยากจะรีแลกซ์อยากจะผ่อนคลายในเรื่องของการงานนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งสีเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภ นะชื่อเสียงเงินทอง ชาวราศีเมษโอ้โหชาวเมษ ไพ่ใบนี้นี่คือโชคลาภของคุณเลย นะคะเลขที่เด่นนำโชคมาให้คุณคือ15นะ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษนั่งอยู่บนหลังสิงโตเนี่ยนะคะมีชื่อเสียงด้วยบุคลิกลักษณะ นะคะความมี power การวางตัวนะคะความมีรสนิยมนะรวมถึงความน่าเกรงขามของคุณด้วยเป็นเสน่ห์ของคุณนะคะชาวราศีเมษนะ หรือชาวราศีเมษหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะลัคนาสิงห์ก็ได้เมษลัคนาสิงห์นะซึ่งถือว่ามันเป็น double เลยนะ คะมันจะมี power มันจะดูดีมันจะมี ความน่าเกรงขามนะคะดูมีเสน่ห์ดูมีออร่ารวมถึง ดูแล้วคนให้ความเชื่อถือเชื่อในเครดิตเชื่อในคำพูดของคุณนั่นเองนะคะในเดือนนี้มีเสน่ห์รวมถึงจะมีโชคลาภด้วยนะ ชาวราศีเมษนะมีโชคลาภมีชื่อเสียงเด่นดังโด่งดังด้วย นะคะจากการที่คุณเป็นคนวางตัวที่ดีบุคลิกลักษณะโดยรวมคุณดีมีเสน่ห์เคร่งขรึม นะคะมีความน่าเกรงขาม นะชาวราศีเมษค่อนข้างโดดเด่นนะคะมีโชคมีลาภนะคะจากตัวเลขนี้ให้โชคนะคะชาวราศีเมษ นะถ้าคุณมีแฟนแฟนก็จะเกรงใจคุณนะคะชาวราศีเมษนะถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายคุณก็จะเกรงใจภรรยา นะถ้าคุณเป็นผู้หญิงแฟนคุณก็จะเกรงใจคุณนะคะ คุณเป็นคนกุมบังเหียนในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะชาวราศีเมษในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันสิ่งที่คุณสะสมมาโอ้โหความร่ำรวย ชาวราศีเมษช่วงนี้เงินกระฉูดเลยนะ เงินอยู่ในอากาศนะจะล่องลอยเข้ามาหาคุณคุณจะค่อนข้างที่จะมั่งคั่งในเดือนเกิดมากๆเงินอยู่ในอากาศดวงดีมีโชคมีลาภ นะคะเงินมาจากไหนไม่รู้นะทุกทิศทุกทางนะคะถาโถมเข้ามาหาคุณนะชาวราศีเมษนะเงินที่ลอยอยู่ในอากาศจะลอยเข้ามาในอยู่ในกระเป๋าอยู่ในบัญชีของคุณนะ ชาวเมษนะเงินที่ลอยอยู่ในอากาศจะลอยเข้ามาในบัญชีของคุณจะมาอยู่ในบัญชีของคุณเงินทองจะถาโถมเข้ามาหาคุณ เงินตัวนี้นะ หรือสิ่งที่คุณรอคอยจะมาในรูปแบบของอะไรก็แล้วแต่โชคลาภนะคะหรืองานการอะไรก็แล้วแต่นะคะจะนำพาเงินเนี่ยถาโถมเข้ามาหาคุณนะในช่วงเดือนเกิดนี้คุณดีมากเลยนะชาวราศีเมษนะคะไพ่ดีมากนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่ง อุตสาหะความเพียรพยายามความมีวิริยะอุตสาหะความมี passion คุณได้ไพ่อะไรชาวราศีเมษอะ ชาวราศีเมษหลายๆคนอาจจะอยากมีลูกก็ได้ นะถ้าไม่ใช่ลูกก็เป็นอะไรที่1 Product ใหม่ สาขาใหม่กิจกรรมกิจการใหม่คุณอาจจะกำลังเปิด ธุรกิจใหม่ Product ใหม่ก็ได้สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ ใช้ความเพียรใช้ความรู้ความวิริยะอุตสาหะทั้งสิ้นนะคะ บางคนกำลัง เปิดตัว คู่ครองคนรักก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษนะกำลังก่อร่าง สร้างตัว นะคะ ปิดงำกันไว้ยังไม่ได้เปิดเผยกับใคร จะมาเปิดเผยในช่วงเดือนเกิดนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ชาวราศีเมษนะคะ เป็นในเรื่องของการกำเนิดเกิดใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานนะคะ ธุรกิจ นะคะ หรือ เปิดตัวคนรักนั่นเอง ชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนเกิดนี้นะ ถือว่าเป็นการ กำเนิดเกิดใหม่ในสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้มานานแล้วได้เช่นเดียวกันนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม นะ ชาวราศีเมษคุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีเมษคุณได้ไพ่ตรีศูล นะคะ ไพ่ใบนี้คือหมายความว่าคุณสามารถที่จะขจัดปัดเป่า อะไรก็ได้ อุปสรรคนานานับประการสิ่งที่เข้ามาขัดขวางอะไรคุณเนี่ยนะคะ ขจัดสิ้นหมด ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นด้วยฝีมือด้วยความสามารถ นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณแล้วว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนที่ สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรค ไม่ว่าจะงานยากงานหนักสักแค่ไหน คุณก็สามารถที่จะเป็นผู้ชนะได้ คุณเป็นคนที่ชนะในสายตาของผู้ใหญ่นะคะ ชาวราศีเมษนะ คุณเป็นคนที่เก่ง นะคะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่จะนำพาชื่อเสียงมาสู่องค์กรหรือมาสู่หน่วยงานนั้นๆที่คุณสังกัดอยู่แล้วก็เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ชาวราศีเมษได้ไพ่ตรีศูลนะ ในตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ในตำแหน่ง กาลกินี คนอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาตนะ ชาวราศีเมษคุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีเมษนะคะ ศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้เลย นะคะ ไพ่ใบนี้นี่คือศัตรูก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ศัตรูก็เหี่ยวแห้ง นะ เหี่ยวแห้งตายไป นะคะ ตามกาลเวลา ล้มหายตายจากไปตามกาลเวลานะคะ หรือตัวเขาเองอ่ะไม่สามารถที่จะมาแข่งในเรื่องของ อำนาจวาสนา นะคะ แข่งในเรื่องของการงานอะไรกับคุณนะคะ คือเหมือนเขาก็ ไม่สามารถที่จะเอาชนะหรือไม่สามารถที่จะมาขัดแข้งขัดขาอะไรคุณได้แล้วนะคะ ชาวราศีเมษนะ ได้ห่างหายกันไปแล้ว นะ หรือว่าตัวเขาเองก็แบบหมด passion หมดกำลังแรงใจ ในเรื่องของการงานของเขาที่เขาทำอยู่หรือว่าปัญหาที่มันถาโถมหาเขามันก็หนักพอดูแล้ว นะคะ ชาวราศีเมษนะในเดือนนี้ถือว่า เป็นเดือนที่ ชาวราศีเมษจะสำเร็จทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ชื่อเสียงนะ เสน่ห์ เงินทอง ผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ รวมถึง มีการเปิดตัว มีการทำอะไรบางสิ่งใหม่ๆ บางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเดือนเกิดนี้ด้วย ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีในเดือนเกิดของชาวราศีเมษนะคะ เอามาเราจะมาดูไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะว่าชาวราศีเมษ ในเดือนเกิดเดือนเมษาของคุณเนี่ยดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักนะคะ ชาวเมษไพ่ Universe นี่คุณดีมากๆเลย เรามาดูไพ่ยิปซีบ้าง เดือนเกิด ชาวเมษปีนี้ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีเงินทองไหลมาเทมาชื่อเสียงอะไรครบครันไปหมดนะคะ เรามาดูไพ่ยิปซีบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกชาวราศีเมษคุณได้ไพ่ The Moon อ่ะ ชาวเมษหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ยอายุไม่น้อยแล้วนะคะ 40 ขึ้น 50 ขึ้นได้ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะรวมถึงคุณอาจจะมีแฟนมาแล้ว นะ หรือบางคนอาจจะ ผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ The Moon เนี่ยคือคนที่มากด้วยประสบการณ์ชีวิต นะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ รวมถึงคุณจะมี Sixth Sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ ในเดือนเกิดนี้มีโชคมีลาภจากตัวเลขแห่งความฝัน นะคะ ชาวราศีเมษนะ ไพ่ใบต่อมา คุณได้ไพ่ The Chariot ชาวราศีเมษหลายๆคนทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การต่างประเทศนะคะ งานรูทีนที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการขับรถ ใช้รถใช้ถนนก็ได้ transportation ต่างๆ เดินทางอยู่ตลอดเวลาเป็นรูทีนเลยทีเดียวนะคะ บางคนเป็นแอร์ เป็นสจ๊วต นะ บางคนต้องขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ นะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศบริษัทข้ามชาติ import export ก็ได้นะคะ บางคนเป็นทหาร นะคะ เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นบุคคลในเครื่องแบบ นะ Chariot เนี่ย นะคะ เป็นคนที่ต้องเดินทางตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นคนที่เก่ง เป็นอัศวินที่เก่งคนหนึ่งเลยนะ ชาว ราศีเมษนะคะ The Chariot เนี่ยนะ เป็นคนที่ต้องต่อสู้แล้วก็ได้รับชัยชนะที่จะเกิดขึ้นนะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมา Two of Wands คุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี Three of Wands นะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากต่างถิ่นแดนไกลนะ คนที่รอในเรื่องของการเดินทางจะมีการตอบรับที่ดี มีโชคลาภจากการเดินทางนะคะ ชาวเมษนะ รวมถึงคุณจะเจอคู่หุ้นส่วนคู่ปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะคะ Six Pentacles มีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค นะคะ ชาวราศีเมษนะ Six Pentacles คุณอาจจะมีโอกาสที่จะต้องได้เดินทางไกลอ่ะ เดินทางไปทำบุญ เดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ นะคะ เดินทาง ไปในสถานที่ที่เป็นโบราณสถานอะไรอย่างนี้ได้ด้วย นะคะ ไปทำบุญทำทานเกิดขึ้นนะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ Six Pentacles นะ ไปทำบุญทำทาน โอ้โห ชาวราศีเมษเห็นไหม ไพ่ Universe คุณได้ไพ่เงินดอลลาร์แบบเต็มเลยพุ่งกระจายเข้าหาคุณ ไพ่ยิปซีคุณได้ Ten Pentacles ความมั่งคั่ง ความอู้ฟู่ นะคะ ความร่ำรวย ความเป็นปึกแผ่น นะคะ ดวงดีมีโชคมีลาภทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษนะ ได้ไพ่อะไร Seven of Wands นะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง Knight of Swords นะคะ Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ถูกกำหนดไว้แล้ว สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะ Three Pentacle ดวงดีมีวาจาเป็นทรัพย์นะคะ King of Swords เป็นคนที่จริงจังนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่แบบปากหนัก นะคะ ชอบทำนะ ชอบทำมากกว่าพูดนะคะ ชาวราศีเมษเป็นคนจริงจังมากๆนะคะ ชาวราศีเมษคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับที่หมอดาวบอกไปนะคะ รวมถึงคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินการธนาคาร นะคะ หมอแพทย์พยาบาล นะคะ หมอแพทย์พยาบาลนักธุรกิจนะ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่จะต้องใช้ปากในการทำมาหากินเซลล์นะคะ เซลล์พิธีกร นะคะ คนที่ใช้ ต้องใช้ปากในการทำงานบนโลกออนไลน์นะคะ การสร้างตัวตนนะ มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่รอคอยชาวราศีเมษอยู่ในช่วงเดือนเกิดของคุณนะคะ นะ ชาวราศีเมษนะคะ การงานมีข่าวดี คนที่รอในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ คู่ค้า คุณก็จะเจอคู่หุ้นส่วนคู่ค้าที่ดี ดีลงานจบปิดดีลปิดจ็อบได้ นะคะ ชาวราศีเมษนะ คนที่รอในเรื่องของการงานการตอบรับการเดินทางไกล จะมีข่าวดีในเรื่องของการเดินทางไกล นะคะ โชคลาภไม่ต้องพูดถึงคุณมีโอกาสหยิบจับโชคลาภเงินก้อนใหญ่ ที่กำลังจะมาถึงในเดือนเกิดนะคะ ที่กำลังจะเซอร์ไพรส์คุณเป็น big surprise ของชาวราศีเมษในช่วงเดือนเกิด นะคะ ชาวราศีเมษคุณอาจจะเป็นนายหน้าขายที่ได้นะคะ หรือ ตัวตนของคุณเองจะขายคอนโดจะขายที่ดิน นะ อยากจะประกาศขายบ้านนะ หรืออยากจะหาคนเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าปิดดีลงานอะไรใหญ่ๆได้นะคะ หรือว่าขายที่ได้เป็นที่ที่มีมูลค่ามหาศาลนะคะ ชาวราศีเมษนะ คนที่กำลังดีล ในเรื่องของการ ขายที่ขายทาง นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งโครงการอะไรใหญ่ๆที่เป็นบิ๊กโปรเจกต์นะคะ เป็นอภิมหาโปรเจกต์อะไรต่างๆของชาวราศีเมษที่คุณกำลังดีลปิดงานอยู่เนี่ยนะคะ คุณมีเกณฑ์หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ เป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ รวมถึงชาวราศีเมษ คุณอาจจะอยากเปลี่ยนรถหรือว่าคุณอยากจะซื้อบ้าน นะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ในส่วนของวันเกิดของคุณนะคะ ก็สามารถทำได้ นะคะ ชาวราศีเมษนะ หรือในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นช่วงที่ เป็นเทศกาลปีใหม่ของไทยนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะกลับบ้านไปทำบุญนะคะ กลับบ้านไปทำบุญซื้อของไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รวมตัวกันกับครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การรวมตัวนี้คุณจะ มีความสุขมากๆนะคะ ชาวเมษนะคะ การรวมตัวนี้มีความสุขมากๆ แล้วคุณก็จะได้รับพรที่ดีจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายนะคะ หรือว่าในส่วนของเครือญาติคุณต่างๆนะคะ ให้พรให้ศีลให้พรคุณให้ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยในช่วงเดือนเกิดของคุณ แล้วก็ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะคะ ที่จะถึงนี้นะ ชาวราศีเมษนะคะ การเงินดีแล้ว การงานก็ดี เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ชาวราศีเมษเนี่ยคุณจะเจอพบรักพบเจอคนหนึ่งนะคะ เป็นชาวต่างชาติหรือว่าบุคคลในเครื่องแบบ เป็นคนทางไกล นะคะ คนโสดคุณอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคุณมากๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะพบเจอชาวต่างชาติ โซนยุโรปเลยก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษนะ หรือชาวราศีเมษที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณอาศัยอยู่ในต่างประเทศก็ได้ นะคะ คุณจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนเกิดของชาวเมษ นะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วก็จะมีอะไรที่แบบมีความสุขกัน นะคะ บางคนอาจจะได้มีโอกาสจดทะเบียนสมรสหรือตกลงปรงใจมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว นะคะ หรือบางคนพาแฟนไปหาคุณพ่อคุณแม่ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือแฟนของคุณบินมาหาคุณจากต่างประเทศ มีการเดินทางไปทำบุญทำทานด้วยกันนะคะ ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ของคุณไปแนะนำตัวกันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนไพ่ Universe ที่มีการเปิดตัวกันนั่นเองนะคะ คุณก็จะได้เปิดตัวคู่ครองคนรักของคุณในช่วงเดือนเกิดนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะ หรือว่าคุณยังโสดอยู่ คุณก็จะมีความรักดีๆ เจอคนที่ดี เจอคนที่ใช่ในช่วงเดือนเกิดนี้เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ชาวราศีเมษในเรื่องของการ ขับรถขับรานะ ใช้รถใช้ถนนนะคะ เวลาขับรถไปต่างจังหวัด ขับรถไปทำบุญในช่วงเดือนเกิด หรือว่าไปทำบุญในช่วงวันสงกรานต์อย่างเงี้ยต้อง มีความระมัดระวังในเรื่องของการใช้รถใช้ถนน นะคะ ชาวราศีเมษนะ มีโชคลาภจากเลขแห่งความฝันให้โชคนะ หรือเลขบ้านของคุณให้โชคให้ลาภคุณนะคะ ชาวราศีเมษก็ขอให้ชาวเมษที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ในช่วงเดือนเกิดของคุณเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะ เป็นช่วงที่คุณมั่งคั่งร่ำรวยมีสิ่งดีๆมหัศจรรย์ใจเกิดขึ้นกับคุณหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็ขอให้คุณมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ